สบายดีพี่น้อง ผู้จัดมาชี้จุดแล้วพี่น้อง
ทั้งคุณด้วย ครับ ย้ำถอยเขามานี่ให้เนาะ กกไม้ มาได้เอิ้นเนี่ย คันอยู่พุ่นมันก็สิติดกกไม้ ต้องหนีเข้ามาพี้ พี่เอ็ดอยู่ไส
โอ้ รถจอดใต้ต้นไม้
เอ๊ะ นั่นเอาอัน เอาเขามาพี้ได้บ่เหรอ ลำโพงเขาสูงกว่าเขาเนี่ยได้บ่
ว่าเขามาซื้อ มีปัญหา
ถ้าเอากลางอีหลีน่ะ กลางดี
ผมไม่คิดว่าออกให้
กลางดีอยู่นี่เนาะ
เอาอีกกัน
แต่ว่ากันนั่นบ่ เอียงบ่ เพิ่นก็ว่าเอาสะดวกเฮาล่ะ
ตั้งระดับใจไปนะคุณ
เออ มันเอาขอบหั่นเนาะ รถอยู่ รถอยู่ปูน เออ แต่ว่าตัวนี้ถอยมาได้หลายปานใด
คัน ก็เอาติดเลยก็ได้เหรอ แต่ว่าเพราะว่ารถเครื่องปั่นจอดอยู่ข้างหลังเลย
เออ
เอาติดเลย ติดนี่เลยก็ได้
จะไม่รู้ยูทูบ
ว่าข้างหลังมันเหลืออะไรอยู่ รถตู้จอดนี่
เอาหันไป
รถเครื่องปั่นจอดนั่น รถตู้ก็จอดนั่นพอดี
ประมาณรถลำโพงสิอยู่ปูนครับ เนาะ ได้เนาะ ครับ ลำโพงอยู่ปูน คัน
ที่เหลือก็
ไปทางที่ไหลก็จะต่างระดับหลาย สิบ่แข็งแรง ตกแฮงบ่ฝนมื้อคืน
แฮงอยู่ครับ แฮงอยู่ ตกน้ำ
ว่าแต่บ่มีลม
แม่นครับบ่มีลมมื้อคืน
เนาะ แล้วมันเซาจักโมงบ่นี่
มันช่วงตี 2
โอ้ ซ้ำกัน
มันตกหัวค่ำติ
ตกช่วง 6 ทุ่ม
มื้อคืนนั่น
ผมว่าตี 2
ของเฮาตี 2
แต่ว่ายาวกว่าเนี่ย
ทางนี้เซาลงสิไปทางพุ่น
แม่นแม่น
ฝนมาพี่
มันเป็นสิได้ท่าน อันนี้มาแล้วครับ มาแล้ว ฝนมันขึ้น มันวนอ้อมอยู่ แต่มันบ่เข้าไปหาผมช่วงหัวค่ำ
มันเหลี่ยมยาบๆ
แต่ว่ามันเป็นแต่สังเกตมันมาช่วงคนสิออกบ้าน
มันเหลี่ยม
คนกำลังสิออกบ้านมาเบิ่งหมอลำบ่กล้าออก
มันก็เริ่มปล่อยๆ มาแล้วตอนแรก
แถวบ้านนี่ยังก่อน เขาเสียวมาแยกกัน มาแยกนี่ไหม แยกไฟแดงนี่ไหม
ครับ
โซนนั้นน้ำท่วมทงเลยครับ
โอ้
น้ำขาวอยู่เลยนี่ ยังน้ำยังเต็มทงอยู่เลยนี่
อยู่
วันนี้มันลักษณะรัศมีนี่คนเที่ยวได้นี่
ครับ
แต่ออกบ้านบ่ได้บ่นี่ มันขึ้นเต็งเลยว่าคนแน่นผู้จัดก็ได้
รัตนะ
ลูกพี่
เวทีจอด
เราว่าเอาจังไดก็ได้ เอาจังไดก็ได้ตามสบายหมอลำล่ะ แต่ว่า ผมก็ว่าจะได้พื้นที่หลาย คันเบียดได้ก็เบิ่งนี่ คันมันพอเบียดเราได้ก็เบียดขึ้นมา ถ้าสมมุติว่าแนวนี้ฮอดหน้าเวทีฮอดไส ฮอดหญ้าบ่
แข่งหลังฮอดถึงนี่ก็ได้
เอารถลำโพงจอดพุ่นละ จอดพุ่น ผมจอดพุ่นละเนาะ ครับ อันนี้ที่ลำเราลงไปสิตั้งยากเลย ตั้งยากบ่แข็งแรง
บ่ฮอดพุ่นนะ
เอาเวที เอาสนามเป็นกลาง ครับ สนามเป็นกลางที่พวกหมอเขายืนอยู่
ครับ อยู่แล้วนี่
สนาม เอานั่นละกันสิพักหรือสิเอาเลย
เอาเลยครับ
เอาเลยเอาเลยจ้ะ
<laughs> เอาโลดมันบ่ฮ้อนดอกพี่เอ็ด
จะพักคิดถึงหนี้สิน
<laughs> คิดจะพักคิดถึงหนี้สินมาป๊าดลูกพี่ก็ได้
นี่หนีจะนี่หนีใหญ่
ลูกพี่
มาเหลือมาหลายแล้วครับ
บ่มีดอกละว่าซื่อๆเอาเถอะ
เฮ็ดงานอีก
นะ
3-4 ปีก็เบิดแล้วครับ
3-4 ปีก็เบิดแล้ว
นี่ก็สิเป็นจอเลย
เอาอีกแล้ววะติ
ขอรถใหม่ที่ละปีหน้า ขอเลย
ให้หนีหัวขวน เออ
ทางนี้สร้างสินเพิ่ม
เออว่าก็ได้ดอก
มีกำลังใจเฮ็ดงาน
เออ
อยู่รถไฟเนี่ยจักว่า
เอา
ลูกไปเฮ็ดหยังสตาร์ทก็รถเขาสตาร์ทว้าย
เอาพอยุทธก็ไปขับให้เราติดล่ะ
ไม่เอาจับไปสิเลยตีดังมึงก็ได้ตัวยับไปใส่
ไฟมันบ่ถึงไฟไฟบ่ถึงปลั๊กไฟว่า
ยับไปใส่ยับไปทางไหน
พี่เอ็ดกำลังวัดเวทีสิฮอดไสสิอันนี้หม่องใดพี่น้อง
เดี๋ยวล้านสองล้านก็เบิดแล้วสบายแล้ว
ปาดเฮ้ยอีก4 ปีก็เบิดเหลือล้านสองล้านมาแล้วพี่เอ็ดว่า
โอ้จิบจิบ
เออจิบจิบเท่าอ่อนพาเฮาไปล้างไหมมันดำเอาน้ำเทใส่ถังเจ้านี่ไป นี่เอาไปโลด ไปเทใส่คนสิปั้นตากล้างตากไหมมันดำ ทีมเวทีเตรียมพร้อมแล้วพี่น้องใครแน่มื้อนี้ บ่ฮ้อนพี่น้องฝนตกเพิ่นว่าฝนตก ฮะ เออ เออ เพิ่นว่าฝนตกตั้งแต่6 ทุ่ม มันเช้าตี 2เพิ่นว่า ตี 2อยู่ทางหมอลำทางพุ่น ฝนมาว่าซั่น แสดงว่ามันไปแต่พี่ ของเพิ่นเช้าพี่มันไปพุ่นเนาะ ของเฮาตกตี 2พี่น้อง ของหมอลำของทีมงานตกตี 2แต่ว่าก็อยากให้มันตกอยู่พี่น้อง แต่ว่าอย่าตกยามเล่นยามแสดง เขาก็ว่าสิล้างแหมมันดำแหมเสียขาวนั่นแหม เอาของเขาไปกลับกันเถอะมันสิหลง นี่กางเกงพื้นผิด เออไปหากันเออ เอาสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้สักก่อนพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สำบายดีพี่น้อง